เย่เย่เย่ <laughs> ดูสิเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยน้ำตาจะออกเลยนะคะมันรู้สึกดีนะคะรู้สึกดี <laughs> นะคะ วันนี้นะคะถ้าเกิดว่า ปุ้ยจะพูดถึงนั่งสมาธิเนาะนั่งสมาธิก็คืออยู่กับลมหายใจตัวเองนะคะ คือเรานั่งจะท่าไหนก็ได้ค่ะท่าไหนก็ได้10นาที15นาทีแล้วไม่ต้องนานค่ะนะคะ เพราะว่า นั่งท่าไหนนั่งแล้วเราสบายใช่ไหมคะไม่ใช่นั่งขัดสมาธิแล้วทำให้เราปวดโน่นปวดทุกอย่างที่เรารู้สึกไม่ดี ไม่ต้องเอา เอาที่แบบว่ามันสบายแล้วก็ไม่ต้องสบายจนเกินไปสบายเกินไปมันก็จะทำให้เราหลับค่ะนะคะก็สบายตามที่เราแบบว่าเรานั่งไปอยู่กับดูแค่ลมหายใจตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่กับลมหายใจสมองเราก็จะคิดเห็นไหมจะคิดส่วนมากความคิดของเรามันจะเป็นแต่สิ่งที่ มันจะมีอะไรมาเจือปนตลอดเวลาค่ะ มันไม่เพียว มันไม่บริสุทธิ์ค่ะนะคะ ที่เราไม่ให้ใช้ความคิดเพราะว่ามันไม่เพียวนะคะ ทุกอย่างเพราะจิตของเรานี่บริสุทธิ์มาก จิตของเราเนี่ยก็คือพระเจ้าเก่งมากๆทุกอย่างเลย ทุกอย่างคือความมั่งคั่งอยู่ในตัวเราค่ะ อยู่ในตัวเรา แต่วันนี้เรา สร้างผิดทางก็เท่านั้นเอง <laughs> นะคะ ทุกเรื่องใหม่ทุกเรื่องราวที่เข้ามา ที่เราไปเจอคนที่ไม่ดีนะคะ ที่เราไปเจอผู้คนที่ไม่ดีที่ไม่ชอบ ที่แบบว่า ทุกอย่างที่เราเห็นที่เราไม่ชอบ เป็นเพราะว่านั่นก็คือที่เราสร้างไว้ นั่นก็คือที่สร้างคือมันสะท้อนกลับมาหาเรา มุมสะท้อนกลับมาหาเรา เพราะเรา สร้างที่ผ่านมาไม่ดีค่ะนะคะ <laughs> อุ้ยน้ำตาไหลโอ้ยตื่นเต้น <laughs> โอ้ยเวลาน้อยจังเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ โชคดีจ้าโชคดีจ้า